สมาชิกวุฒิสภาเป็นหนึ่งในองค์กรที่ทุกคนกำลังจับจ้องมองอยู่ในปัจจุบัน เนื่องจากเดือนพฤษภาคม 2567 นี้ จะหมดวาระแล้วจะมีการสรรหาองค์กรที่จะมาถ่วงดุลทางการเมืองแห่งนี้กันชุดใหม่ครับ
แน่นอนครับ 10 พฤษภานี้สวของยุคคสช.อันนั้นชัดเจนเลยว่าสวนั้นชุดเก่าคนของใคร
ชุด
อันนั้นชัด
<laughs> ครับ
เพราะขั้นตอนการได้มาเรื่องเงินสรรหาอาชีพคสช.รับรองแต่งตั้ง 250 อ่ะไอ้นั้นเป็นยุคของคสช.คำถาม แล้วสวชุดใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ย200 ท่านเนี่ย
ครับ
คนของใครเพราะฉะนั้นตามเนชั่นอินไซต์มาวันนี้ฮะ
คสช.ในชุดที่แล้ว
ครับ
นำทีมโดยลุงป้อมและลุงตู่และลุงป๊อก
<laughs>
แต่งตั้งสวเข้ามาชุดใหญ่และเป็นหน่วยงานหนึ่งเป็นองค์กรหนึ่งที่คานอำนาจทางการเมืองและชี้ชะตาอำนาจทางการเมืองมา 5 ปีครับมาดูไทม์ไลน์สวชุดใหม่กันตอนนี้เขาบอกว่าคึกคักกันมากเลยครับ หนึ่งเป็นแหล่งได้มาซึ่งอำนาจสองอาจจะเป็นแหล่งที่ได้มาซึ่งเงินตรา
สวชุดปัจจุบันจะหมดอายุ
หมดอายุเท่าไหร่ 10 พฤษภาคม
67
2567 ครับ
ครับ
ตอนนี้เดือนพฤษภาคม 2567 เนี่ยกกต.ทำงานอย่างเคร่งครัดอยู่ในปัจจุบันเร่งรีบอยู่เพื่อตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสวชุดใหม่ครับ และจะประกาศรับเลือกตั้งในทุกระดับตั้งแต่ระดับ จังหวัดอำเภอตำบลขึ้นมา
อำเภอ
17 พฤษภาคม 2567 ครับ หลังจากนั้นจะเปิดรับสมัครผู้ที่ประสงค์จะสมัครเป็นสว ภายใน 27 พฤษภาคม 2567 ครับ
ระยะเวลารับสมัครเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณช่วงเนี่ยพฤษภามิถุนานะแล้วก็ประมาณเนี้ย จะมีการอันแรกเลยที่ต้องเกาะติดก็คือการเลือกตั้งระดับอำเภอเพราะมีเลือกตั้งระดับอำเภอ มีเลือกตั้งระดับ จังหวัด
จังหวัด
และมีเลือกตั้งระดับประเทศเพราะนี้
นี่แหละครับที่บอกว่า
นี่คันนี้กอด
จะเป็นช่วงของการ เลือกคนเฟ้นคนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นี่ ซึ่งจะได้สวชุดใหม่นะครับจำนะฮะจะได้สวชุดใหม่เดือนกรกฎาคม67เพราะนั้น
โอ
ส้วชุดนี้เขาครบเทอมคือ10พฤษภาแต่เขาต้องรักษาการมาจนกว่าได้สวชุดใหม่แต่รักษาการเขาเนี่ยมีอำนาจจำกัดนะครับ
ครับ ครับ
อำนาจในการโหวตนายกไม่มีนะฮะ
สว ชุดปัจจุบัน250 คนน่ะ
อำนาจอะไรบ้าง
เขาอำนาจเขาทำอะไร 1. พิจารณาร่างกฎหมาย
ครับ
2. พิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะต้องใช้สองสภาประชุมร่วมกันและต้องได้เสียงสวอย่างน้อย1 ใน 3เข้าไปร่วม
ซึ่งก็คือที่ได้ยินตลอดตัวเลข
เห็นไหมล่ะ
84 ฮะคือถ้า 84 สวไม่เอาด้วยกฎหมายนั้นตกนะ
ตกทันทีเลยครับ
โอ้หนักครับ
เห็นสำคัญไหมล่ะ
สำคัญไหม
ต่อมาให้ความเห็นชอบบุคคลเข้าไปดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระ
ครับ
ตุลาการศาลแม้กระทั่งตำแหน่งสูงๆในหน่วยงานของรัฐถ้าไม่ผ่านสวจบครับเราเห็นแล้วที่ปปช.ครับ
ครับ
ต่อมาลงมติเลือกใครโหวตนายกครับ
นี่ข้อนี้แหละจำกันแม่น
ช้ำใจอยู่ตอนนี้สำหรับก้าวไกลครับ
ครับ
ตรวจสอบฝ่ายบริหารและอภิปรายทั่วไป
25 มีนานี้นะครับสวชุดนี้อภิปรายครั้งแรกตั้งแต่ กำเนิดสวยุคคสช.มาครับ
<laughs> อำนาจสวยุคคุณสมชาย ปรากฏว่ามีมากมายเลยครับมาดูนะ ตอนนั้นมีพระบรมราชโองการแต่งตั้งสวตั้งแต่ปี 2562 กำเนิดขึ้น 11 พฤษภาคม 2562 ครับ
เพราะฉะนั้นครบเทอมก็10 พฤษภาคม 67 ครับ
24 พฤษภาคม 62 มีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญปี 60
ครับแน่นอนครับ10 พฤษภาสิ้นสุดวาระสิ้นสุดอำนาจติดตามการปฏิรูปที่ดินสิ้นสุดอำนาจพิจารณากฎหมายหรือกฎหมายที่ถูกยับยั้งจบแล้ว
10 พฤษภาจะจบกับ
และ24 พฤษภาสิ้นสุดอำนาจร่วมเลือกนายกของ210 สวฮะ
อำนาจที่เขียนไว้ในกฎหมายของสวในปัจจุบัน250 คนหมดทันทีในการโหวตนายก
24 พฤษภาครับ
ต่อมาแล้วสวชุดใหม่จะเหลือกี่คนครับ
200 คนครับ
200 เดิม 250 และไอ้200เนี่ยจะทำหน้าที่อะไรเหมือนเดิมครับ ยกเว้นเรื่องเดียว พิจารณาร่างกฎหมายพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญที่จะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง ของสว200 คน แต่เดิม1 ใน 3 อันนี้กึ่งหนึ่ง
ครับ หนึ่ง
ตรวจสอบฝ่ายบริหารและอภิปรายทั่วไปเหมือนเดิม
ยังมีเหมือนเดิม
แต่ไม่มีอำนาจเลือกนายกครับขาดอยู่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับตอนนี้
สอง ครับ
เขาบอกว่ากกต.ปวดเหตุ
<laughs>
เพราะมีผู้สนใจตอนนี้ที่จะสมัคร เป็นสว กี่คนนะพี่วี
โอ้นี่ผู้แสดงเขาเรียกว่าผู้แสดงเจตจำนงที่จะเป็นสวแจ้งเจตจำนงมาที่กกต.แล้วเนี่ย
ครับ
ทะลุ 200,000 ไปแล้วครับที่บอกว่าอย่าบอกตัวเลขตรงๆเลยเพราะพอพูดวันนี้ปั๊บพรุ่งนี้ขึ้นอีก100,000
โอ้
<laughs> เยอะมากครับขึ้นเยอะมากครับ
เขา
คือการคัดเลือกสวต้องเข้าใจว่าสว250ในปัจจุบันมาจาก3ทางนะฮะ1มาจากสาขาอาชีพ
ครับ
20 สาขาอาชีพแบบนี้แหละฮะ2มาจากการแต่งตั้งของคสช.
คุณสมชาย
คสช.นะ
ครับ
3มาจากโดยตำแหน่ง6ตำแหน่งจำได้ไหมที่โดยตำแหน่งมาจาก6คนน่ะ
นอกเหนือจาก20กลุ่มอาชีพแล้วยังมาโดยตำแหน่งอีก6
6 ผบ.ตร.ผบ.สสผ.ทัพบกอะไรพวกนี้นะ6 ตำแหน่ง
กองทัพเรือกองทัพอากาศ
6ตำแหน่งมา
ตำรวจ
แต่ครั้งนี้ มาทางเดียวนะฮะคือมาจากการคัดเลือกจาก20สาขาอาชีพซึ่งเริ่มมาจากระดับอำเภอก่อนสมัครระดับอำเภออำเภอเลือกตัวแทนเสร็จก็มาเลือกระดับจังหวัด
คือ โอ้ อ่า อ่า อ่า
พอได้ตัวแทนระดับจังหวัดมาเลือกระดับ ประเทศ และนอกจากเลือกกันเองแล้วเนี่ยสามารถเลือกไขว้ครับ
อ่ะ
มีสิทธิ์แต่ละระดับจะมีเลือกไฟด้วยเลือกไฟคนอื่นเช่นระดับอำเภออาจจะเลือกไฟได้1 ถึง 2 คนจังหวัด 1 ถึง
อืม
2 คนแต่ระดับ ประเทศเนี่ย พี่โอสมมติว่าอยู่กลุ่มสื่อสารมวลชนเนี่ยเลือกกันเองก่อนและพี่โอสามารถเลือกข้ามสาขาอาชีพได้อีก5สาขาอาชีพนะ
อืม หมายถึงคนที่ผ่านการคัดเลือกเข้ามาแล้วเลือกกันเอง
คือตั้งแต่อำเภอ คือขั้นเหมือนดิวิชั่นเหมือนฟุตบอลนะคุณต้องไต่มาตั้งแต่ระดับอำเภอก่อน
อ๋อ อ๋อ
เป็นตัวแทนระดับจังหวัดระดับจังหวัดก่อนพอได้ตัวแทนจังหวัดมาแข่งระดับประเทศ
อ่า
แข่งระดับประเทศก็เลือกกันเองก่อนสมมติว่าในกลุ่มพี่โอสมัครในกลุ่มสื่อสารมวลชนก็เลือกกันเองก่อน
อ๋อ อ่า อ่า
นะ ให้ได้10คนเนี่ยเสร็จแล้วก็เลือกข้ามสาขาอาชีพได้ด้วยนะ
แล้ว พี่วีแล้วเขาเลือกได้กี่คนนะ
สุดท้ายแล้วยังไงแล้วแต่20กลุ่มเนี่ยระดับประเทศเนี่ย
อ่า
ต้องได้กลุ่มละ10คน
ได้กลุ่มละ10 คน
ก็เท่ากับ200ไงเอาคะแนนสูงสุดของ10อันดับแรกเนี่ย
อ๋อ 10 อันดับแรก
10อันดับแรก
ของ20กลุ่มสาขาอาชีพก็จะออกมาเป็นสว20ไอ้200 คน
200 คนพอดีแต่เขาจะมีแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาจะมีแต่ละเจ้านั้นเขาจะมีสำรองไว้
อ๋อ
ก็เหมือนปัจจุบันสวมีสำรองไหม
สำรองพูดง่ายๆเอาตะแกรงไปล่อนตะกรัน
ล่นมาตั้งแต่นี้
ล่อนมาตั้งแต่อำเภอ
ล่นแต่อำเภอล่นขึ้นล่นขึ้น
ล่อนขึ้นล่อนขึ้นล่อน
หัวใจสำคัญต้องเข้าใจและเมื่อกี้ที่พี่โอพูดว่าทำไมเนี่ยคนสมัครเยอะเนี่ย
ครับ
เพราะมันทั้ง เลือก เพื่อสมัครเพื่อเป็นสว
อืม
อันแรกเลยนะ คนสมัครเพื่อเป็นสว
อ่า
อีกส่วนหนึ่งที่สมัครเยอะสมัครเพื่อที่จะเป็น voter เลือกสว เข้าใจไหมคือตั้งแต่อำเภอเนี่ยพอค่ารับสมัครเนี่ย
เออ
คนที่อยากเป็นสวจริงๆสมมติพี่โออยากเป็นสวจริงก็ต้องหาพรรคพวกเพื่อให้โหวตให้ใช่ไหม
ครับ ใช่
ก็ต้องช่วยลงสมัครให้หน่อย ในสาขาอาชีพที่อำเภอเนี่ยเพื่อมาโหวตให้เราเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะฮะที่จะมีคนสมัครเป็นแสนแสนเพราะจะมีคนเข้าไปสมัครเพื่อเป็น
เพื่อโหวต อ๋อ
voter เลือกให้กับอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
ซึ่งแต่ละคนที่ voter นั้นเราไม่รู้ว่าจ่ายตังค์หรือเปล่าแต่แน่นอนครับตั้งแต่ค่า
มื
มือมีราคาครับ
อมีราคาครับ
คำถามก่อนที่จะไปบอกว่าสว ยุคใหม่จะเป็นคนของใครนั้นดุลอำนาจเนี่ยเปลี่ยนไหม key point สำคัญของสวชุดใหม่
เดิมทีสวชุดเดิมเขาบอกว่ากดสวิตช์ได้เพราะเป็น บทบาทของสวลายพลางครับ
ใช่ไหม
เดิม
กดสวิตช์ได้เลยนะ
แม้ว่าจะมีกลุ่มสวอาชีพสวกลุ่มอิสระแต่สวกลุ่มลายพรางบอกได้เลยว่าผ่านหรือไม่ผ่านครับนี่เดิม
คือ คุยไม่กี่คนแกนไม่กี่คนในขั้วต่างๆของลุงแต่มาครั้งนี้มาจากสวกลุ่ม20อาชีพเนี่ยต้องเจรจาต้องคุยหลายกลุ่ม
ใช่ คุยหลายกลุ่มครับ
คุยหลายกลุ่มครับ
มันจะเปลี่ยนเกมในเรื่องของกระบวนการควบคุมและกระบวนการที่กำกับดูแลรวมกลุ่มที่พลังมันจะควบคุมยาก
ครับ
ต่อมาสวชุดนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนว่าด้วยเรื่องของนิติบัญญัติ เพราะเวลาเสนอกฎหมายเข้าไปสมัยเดิมพลึบผ่านก็พลึบ ตอนนี้ล่ะพี่วี
ครับ
มาจาก20กลุ่มอาชีพจะควบคุมยังไง
คือนิติบัญญัติกับฝ่ายบริหารการเมืองจะมีบทบาทมากกว่าลายพราง ของเดิมลายพรางเนี่ย สั่งได้เยอะแต่
สั่งได้เยอะ
ชุดนี้ลายพรางสั่งไม่ได้นะเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายการเมืองเลย
คนเดินเกม ชุดที่แล้วเดินเกมมาอยู่ 5-6 คนครับ 5-6 คนแต่ควบคุมสภาสูงได้แต่รอบนี้ไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่แล้ว
ต่อมาบทบาทของสว
องค์การอิสระองค์กรอิสระ
จะทำไง
คือ ตัวแทนต่างๆที่อยู่ในองค์กรอิสระเนี่ยไม่ใช่ถูกชี้นำจากลายพรางเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ใช่
อาจจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าโครงสร้างของบุคคลเดิมๆยังอยู่อีกระยะหนึ่งเพราะยังไม่ครบเทอม
แล้วตอนนี้ถามว่าไอ้สวทั้งหมดที่จะเข้ามา200คนจะเป็นคนของใครล่ะ
แน่นอนครับตอนนี้เคลื่อนไหวกันแล้วเริ่มเห็นกันแล้วหนึ่งมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับกลุ่มสวชุดใหม่อยู่นะ 2-3 กลุ่มหลักนะที่ชุดใหม่สวชุดใหม่ที่กำลังเคลื่อนไหวตอนนี้นะ
กลุ่มแรก ครับ
อันแรกเลยมาจากสวเก่าสวชุดปัจจุบันเนี่ยตอนนี้สวชุดนี้ลงไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นก็ต้องหาทายาทสวชุดเก่าตอนนี้กำลังจะหมดอำนาจระดมคนสมัครสร้างเครือข่ายอยู่นะฮะ
ครับ เอานี่เขาคุยกันแล้วพี่วี
ใช่
คนใหม่ที่จะสมัครเข้าบ้านเก่าของสวแล้ว
สร้างเครือข่ายสร้างเครือข่ายเครือข่ายคืออะไรต้องหาคนสมัครสวเพื่อเป็น voter ไงฮะ
ใช่
เมื่อกี้ที่เราบอก
ใช่
ว่าที่เยอะๆเนี่ยไม่ใช่อยากเป็นสวแล้วแต่อยากเข้าไปโหวตสว
ครับ
สายการเมือง การเมืองนักการเมืองพรรคการเมืองห้ามนะฮะ ห้ามยุ่งเกี่ยวนะครับแต่แน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้ครับ
ปฏิเสธไม่ได้ครับ
สายการเมืองเคลื่อนไหวผ่านกลุ่มสาขาอาชีพและบ้านใหญ่แล้วครับตอนนี้นะฮะ
ต่อมากลุ่มการเมืองครับ
กลุ่มการเมืองที่ต้องการใช้เงินเพื่อการโหวตได้เปรียบกว่ากระแสต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะใครที่บอกว่า กระแสแบบคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เปรียบ ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่นะครับ
เลือกตั้งสวไม่ใช่เริ่มจากคนที่สมัครสวก็อายุเยอะนะ40นะเพราะนั้น
ครับ
ไม่ใช่คนรุ่นใหม่นะ และ คนที่ใช้เงินเพื่อการเลือกตั้งสวจะได้เปรียบเพราะอะไรเมื่อกี้เห็นกระบวนการอย่างพี่โอคือคนร่างดีไซน์รัฐธรรมนูญก็สุดๆนะ
สุดๆเลยครับ
ก็คือว่าตั้งแต่อำเภอนี่มันจ่ายตังค์แต่อำเภอนะผมว่านะ จ่ายตังค์เพื่อการโหวตแต่อำเภอเพราะคนที่เน้นกระแสพรรคการเมืองที่แบบต้องการสวที่เน้นกระแสเนี่ยยากฮะ
<laughs> มันอยู่ที่มือครับ
มันอยู่ที่มือและเงินครับครั้งนี้ในการโหวตตั้งแต่อำเภอ
ต่อมารัฐธรรมนูญน่ะ รอบนี้ในการเลือกสว200นะ มันกำหนดอะไรกำหนดเรื่องของเครือข่าย
ครับ
กำหนดให้ว่าด้วยเรื่องใครที่สามารถระดมคนอื่นเข้ามาเห็นพ้องว่าควรสนับสนุนตัวเองกว่าเนี่ยเข้าไปสู่ตำแหน่งและนั่นคือเป้าหมายของฝ่ายอนุรักษ์นิยม
เขาบอกว่า
ใครที่เป็นเสรีนิยมนะคุณอาจจะเป็นแกะดำอยู่ในข้องนะ
คืออยากจะบอกคือรัฐธรรมนูญออกแบบให้กลุ่มฐานอนุรักษ์นิยมได้เปรียบเลยนะ และไม่ต้องบอกนะใครร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้
ครับ
เพราะต้องดูขั้นตอนการโหวตการกำหนดคุณสมบัติที่มาของสว200 คนเนี่ยสุดๆทั้งนั้นฮะคนที่เน้นกระแสอย่างเดียวแบบบางพรรคการเมืองเนี่ยที่ต้องการแบบมีสวที่แบบเน้นกระแสตั้งแต่อำเภอมาเนี่ยตอนอยู่อำเภอเลือกตั้งนายกเทศมนตรีอบจ.คุณได้เปรียบแต่พอเรื่องเลือกตั้งสวคนละเรื่องนะเพราะต้องใช้เงินแล้วก็มันโหวตกันเองด้วยโอ้โหโหวตข้ามสายด้วยคนที่อยากจะโหวตอยากได้เป็นสวต้องคุณสมัครสวก่อน
ครับ มัน
เพื่อที่จะโหวตสวคือคนออกแบบก็สุดๆนะฮะ
<laughs> ผมว่าน่าจะเกิน200,000
ผมว่า500,000ถึง แล้วก็ประธานกกต.เขาออกมาเตือนยังไงไอ้นี่น่าสนใจ โดยเฉพาะ ที่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองครับ
เห็นได้ชัดอยู่แล้วนะครับว่าเป็นลักษณะของการจัดให้มีการเลือกตั้งโดยประชาชน สาเหตุที่จัดให้มีการเลือกโดยประชาชนเพราะเคยมีการจัดให้มีการเลือกตั้งและมีการอิงกับพรรคการเมืองใช้หัวคะแนนเพราะฉะนั้นเนี่ย อะไรก็ตามที่ไม่เป็นการ สมัครหรือดำเนินการสมัครด้วยตัวเองก็ถือว่าเป็นการที่เสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายโดยหลักแล้วไม่ได้ครับ จะรวมตัวกันไม่ได้ตัวสวเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะการรวมตัวคือจะไม่เป็นอิสระครับ ผมเข้าใจนะครับว่าพรบการได้มาซึ่งสวเนี่ยที่จัดให้มีการเลือกในระบบนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก็เพื่อที่จะต้องการไม่ให้มีการแทรกแซงจากพรรคการเมืองนะครับเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่จะมาทำแทรกแซงนี่ก็มันจะเสี่ยงต่อการฝ่าฝืนกฎหมายครับ
โอ้ต้องบอกว่าน่าสนใจครับเลือกตั้งสวครั้งนี้ผมว่าเห็นอะไรแปลกๆในกติการัฐธรรมนูญอย่างมากเลย
การได้มาซึ่งสวตามพรป
ครับ
ที่มีการจัดการเลือกตั้งในรูปแบบนี้เป็นครั้งแรกชวนติดตามกันด้วยความระทึกเป็นอย่างยิ่งครับ